สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนนะครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับทาง Channel ครูบอนสอนบัญชีนะครับ วันนี้ครูบอลเนี่ยนะฮะมาพูดคุยนะครับ แล้วก็มา บอกวิธีการทำนะครับ การคำนวณต้นทุนสินค้านะครับ ซึ่งการคำนวณต้นทุนสินค้าเนี่ยนะฮะมีหลากหลายวิธีมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีค่า ถัวเฉลี่ย FIFO LIFO เจาะจงนะฮะ แต่วันนี้เนี่ยนะครับเรามา พูดนะครับเกี่ยวกับ การ คำนวณต้นทุนนะครับราคาสินค้าตามวิธีเจาะจง ซึ่งการคำนวณต้นทุนสินค้าตามวิธีเจาะจงเนี่ยนะครับนะ มี เป็นการคำนวณวิธีนะครับ อย่างที่บอกมีหลายวิธีนะครับ ซึ่งวิธีนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ ให้ได้บันทึกนะครับ ซึ่งแต่ละวิธีเนี่ย นะครับแต่ละวิธีนะแต่ละวิธีการบันทึกเนี่ย จะใช้ในลักษณะกิจการหรือในลักษณะของการคำนวณที่แตกต่างกันไปนะครับ อย่างสมมุติ FIFO ก็คือ first in first out ใช่ไหมเข้าก่อนออกก่อน ใช้สำหรับ สินค้าที่เสียง่ายนะครับ อย่างเช่น เราขายขนมอย่างเงี้ยนะครับ มีวันหมดอายุเนี่ย หมดอายุของเข้ามาก่อนก็ต้องขายก่อน เพราะว่า มันก็ต้องหมดอายุไปก่อนใช่ไหมครับ แต่ถ้า LIFO เข้าหลังออกก่อน ก็ ไม่ค่อยมีใครใช้แล้วนะครับถัวเฉลี่ยวิธีถัวเฉลี่ยก็นะครับใช้สำหรับการคำนวณต้นทุนหลายอย่างนะครับนะ ก็แล้วแต่กิจการจะไปเลือกใช้ แต่วิธีแบบเจาะจงเนี่ยนะครับก็เป็นวิธีที่นะฮะใช้สำหรับบันทึกนะครับบันทึก รายการที่ เราทำเป็นโครงการไว้หรือว่าเรา ทำต้นทุนนะครับ แยกไว้ต่างหาก นะฮะ ไม่ได้รวมไว้กับอย่างอื่นนะครับ หรือเรามีนะ ต้องดูอีกสไลด์หนึ่งนะครับ หรือเรา มีสินค้านะครับที่เราจะจำเพาะตรงนั้นไปนะครับ อย่างดูอย่างสไลด์สีเขียวนะวิธีนี้สอดคล้องกับการบันทึกแบบต่อเนื่องนะฮะ เพราะสินค้าแต่ละชิ้นจะมีมูลค่าของตัวเองเนาะเพราะว่าแต่ละรอบ แต่ละ รอบที่ส่งเข้ามาราคาไม่เท่ากันว่าเราซื้อ แล้วสมมติเราครั้งที่1เราซื้อ100ชิ้นราคาเท่านี้ครั้งที่2เราซื้อ50ชิ้นราคาอาจจะแพงหน่อยนะครับแต่ละรอบราคาไม่เท่ากันนะฮะ จะบันทึกสินค้าชนิดนั้นหรือดังนั้นวิธีนี้จะเหมาะกับสินค้าที่มีลักษณะเฉพาะราคา สูงนะครับไม่สามารถสับเปลี่ยนได้ต้นทุนแต่ละชิ้นจะแตกต่างกันไปนะฮะและจำนวนชิ้นของการขายมีจำนวนไม่ บ่อยมากเช่นเครื่องเพชร เครื่องประดับที่มีมูลค่าหรือเฟอร์นิเจอร์สั่งทำ รถยนต์นะครับ เป็นต้นไปนะครับประมาณตรงนี้นะครับนี่ก็คือรายการนะครับที่เหมาะสำหรับการใช้คำนวณนะฮะ วิธีแบบเจาะจงของเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนักศึกษา เราก็ต้องนะครับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่า โจทย์ จะให้เราคิดยังไงนะครับ วันนี้เอาโจทย์ง่ายๆมาให้ดูก่อนนะครับโจทย์ของเรานะครับโจทย์ของเรามาแล้วนะฮะ ต่อไปนี้เป็นรายการนะครับเกี่ยวกับสินค้าของร้าน ร้านอะไรไม่รู้นะครับ ใครพิมพ์สไลด์ให้อาจารย์เนี่ย เกี่ยวกับ สินค้าของร้าน ของเรานั่นเองนะครับ มีอะไรบ้างนะครับมีวันที่1นะครับมกราคมอันนี้คือทั้งปีเลยนะเราจะมาคำนวณสินค้า คงเหลือกันนะครับ1มกราคมมีตอนซื้อมาเนี่ยซื้อมา28หน่วยหน่วยละ 2,100 บาท10มีนาคมนะฮะ ซื้อมานะครับซื้อมา1ครั้งที่1นะ10หน่วยหน่วยละ 2,400 บาท20พฤษภาคมนะครับซื้อครั้งที่2นะ15หน่วยนะครับหน่วยละ 2,300 แม้ซื้อมากราคาต้นทุนก็จะ ลดลงนะครับ15สิงหาคมซื้อครั้งที่3 5ชิ้นนะครับ5หน่วยหน่วยละ 2,500 31ธันวาคม สินค้าคงเหลือนะครับยกไป23หน่วย สินค้าคงเหลือ23หน่วยนะครับโจทย์บอกว่าสินค้าคงเหลือ23หน่วย เป็นของดูสิครับเป็นของ ยอดยกมา10หน่วยนะฮะ ต้องแบ่งอย่างนี้นะครับ สินค้าคงเหลือ12หน่วยนี้เป็นของยอดยกมานี่12หน่วย นะครับ ยอดยกมาเนี่ย เหลือ12ใช่ไหมครับ แล้วก็ซื้อจากครั้ง แล้วก็เหลือซื้อจากครั้งที่2และครั้งที่3เหลือเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่เดี๋ยว โจทย์น่าจะพิมพ์ไม่ครบเดี๋ยวครูบอลขอไปแอบส่องก่อนนะฮะ เหลือครั้งที่2 10หน่วยแล้วก็เหลือครั้งที่3นะครับ เหลือครั้งที่2 10หน่วยนะครับ แล้วก็เหลือครั้งที่3อีก1หน่วยนะครับอันนี้โจทย์บอกตายตัวแล้วนะครับว่าเหลือ ครั้งที่2นะฮะ จากการซื้อครั้งที่2เนี่ย10หน่วยนะครับแล้วก็เหลือครั้งที่3 1หน่วยครบหรือยังครับ23หน่วยครบแล้วนะครับ อันนี้เจาะจงมาเลยนะครับว่าเหลือจาก ล็อตไหนบ้างนะครับเพราะฉะนั้นง่ายมากวิธีการคิดนะครับถ้าโจทย์บอกมาอย่างนี้นะครับเราดูนะครับ12เนี่ย12 ชิ้นที่เหลือนะครับจากยอดยกมาก็เอา12มาคูณกับ 2,100 ใช่ไหมครับ12มาคูณกับ 2,100 ใช่ไหมครับสินค้าจากยอดยกมา12คูณ 2,100 ใช่ไหมครับ ก็จะได้ 25,200 บาท เห็นไหมครับนี่คือคำนวณตามที่เขาเจาะจงมาเลยนะครับเราไม่ต้องเอา ทุกสินค้าราคาแต่ละชนิดมารวมกันเอาจำนวนแต่ละหน่วยมารวมกันแล้วหารอันนี้คือวิธีถัวเฉลี่ย ใช่ไหมครับ แต่วิธีถัวเฉลี่ยก็ง่ายไปอีกนะวิธีเจาะจงก็ง่ายอยู่นะครับแต่ต้องดูนะครับว่าโจทย์เนี่ย บอกเราว่าเหลือจากไหน เท่าไหร่นะครับ ไปต่อนะครับ เมื่อกี้โจทย์บอกแล้วว่า เหลืออีก10หน่วยนะครับ10หน่วย อีก10ชิ้นเนี่ยอีก10หน่วยเป็นของครั้งที่2เพราะฉะนั้นครั้งที่2เหลือ10ชิ้นใช่ไหมครับเอามาคูณกันนะฮะ คูณ 2,300 ก็จะได้เป็น 23,000 แล้วก็เหลือเป็นครั้งที่3ใช่ไหมครับครั้งที่3อีก1ชิ้นถูกต้องไหมครับที่โจทย์บอกเมื่อกี้ เหลือครั้งที่3อีก1ชิ้น1คูณ1คูณ 2,300 เอ๊ะ ครั้งที่1เมื่อกี้เท่าไหร่เอ่ย ขออนุญาตกลับไปดูโจทย์ 2,500 นะครับเมื่อสักครู่นี้เรา 2,500 นะครับ2,500 นี่1หน่วยของเรานะครับเหลือครั้งที่3เมื่อสักครู่นี้ 2,500 ก็มาคูณกันก็ได้เท่ากับ 2,500 เพราะฉะนั้นเอายอดตรงนี้นะครับ รวมกันเลย นะครับก็จะได้ยอดนี้ นะครับ ออกมา ครบหรือยังครับครบแล้วนะครับ23ชิ้นอันนี้คือแบบเจาะจงคงเหลือณปลายงวด23ชิ้นตามโจทย์บอกเท่ากับ 700 บาท เพราะฉะนั้นตอบไปเลยครับโจทย์นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องหาให้ได้ว่า เหลือ 23 ชิ้นที่โจทย์บอกเหลือของงวดไหนบ้าง จับมาให้ได้นะครับ ต้องหาให้ได้นะครับ โจทย์จะบอกอยู่แล้วนะครับ โจทย์จะบอก นะ โจทย์จะบอกใน เนี้ย ในโจทย์เนี่ยบอกอยู่แล้วว่าเหลือจากไหนเท่าไหร่นะครับเหลือจากครั้งที่ 2 ตรงนี้ 10 ชิ้น อันนี้ 1 ชิ้นต้องไปหาให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นในการทำบัญชี นะฮะเราอาจจะต้องสังเกตนิดนึงนะครับ เพราะว่าวิธีแบบเจาะจงเนี่ยไม่ยากนะครับ ถ้าเรามีความสังเกต ตั้งใจที่จะสังเกต ตั้งใจที่จะทำนะครับ ไม่ยาก แล้วก็อย่าลืม ฝึกทำบ่อยๆนะครับ เจอกันใหม่ครับคลิปหน้ากับ ช่องครูบอน สอนบัญชีนะครับ ถ้าใครอยาก พูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีก็ทักทายกันมาได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ